สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ แม่หมอนต้มหอยขี้กระต่าย หอยปากกวางเด้อพี่น้อง ต้มแล้วสุกเรียบร้อย ต้มใส่ส้มมะขามเปียก ใส่หัวสิงไค ใบมะกรูด เกลือ แป้งนัว หอมหวยๆ แล้วก็สิตำหมากแตงจิง หมากแตงไฮ่ กินกับ นี่ก็ปิ้งกบ กบคั่วไว้สองโตพี่น้อง เขาไปอาบน้ำหมด ออกมาแมวเอาไปกินตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียว โอ้ย แมวน้อยเฮือนนี่หลายๆ จักมาแต่ไส ได้ตัวเดียวบาดนี้ กบสองโต มา มาพี่น้อง แล้วเด้อ บาดนี้เด้อ ตำหมากแตงแม่หมอนเด้อ ตำหมากแตงไฮ่ มาแซ่บๆ นี่ก็แจ่วปลาแดก นี่ ต้มหอยปากกวาง หอยขี้กระต่ายพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มาแซ่บๆ พี่น้อง กินข้าวเช้า ข้าวเช้า มา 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 สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซี ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเช้าแม่หมอนมาเด้อ แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ ตำหมากแตงจิงแซ่บแซ่บๆ ลืมซื้อผักอีตู่มาใส่ ตำหมากแตงจิงเนี่ยใส่ผักอีตู่แซ่บ <laughs> นะ ลูกหลานหมดทุกคนกินข้าวนำแม่เด้อลูกเด้อ หอยปากกวางมีวิตามิน เพิ่นบอก กบสองโตกับแมวเอาไปกินตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย คั่วใส่กระซ้ำเนี่ยนะ พัดไปอาบน้ำ อาบน้ำมาเพิ่นไปเอาไปซะตัวหนึ่ง เอาสิหาโตแมวน้อย จักมาจะใส่ น้ำยากนะแถวนี้ มื้อหน้าซื้อกบตัวใหญ่มาเฮ็ดยัดอั่วกินก่อน เฮ็ดอั่วกบแซ่บ หอยเนี่ยจิ้มกินทั้งขี้ทั้งไข่เลย แซ่บ มันออกทั้งไข่มัน ฝนตกรินยามกลางเว็นน่ะ ไปหาเก็บนี่ ได้เด้ แดด แดด มื้อนี้นะ แดดแท้แดดว่า เช้าตกแล้วก็แดด แดดเห็ด เห็ดออก เห็ดกะแพง ตลาดเห็ดปวกนะ ยังบ่กล้ากินดอกแพง ถาดกันนี่นะ เป็นร้อยแล้ว ดอกจูมน่ะ เห็ดตอนนี้มันยังออกอยู่ดง เห็ดดง ดอกบักใหญ่บักใหญ่ เห็ดปวก อยู่ลาวยังบ่ออก อยู่ระยองนะ สะออนแต่เห็ดถ่าน ยามนี้มันออก ใกล้ๆ บ่อนะ หลายหลาย แซ่บพี่น้อง แต่บางคนก็บ่กินกบ บ่กินกบ บ่กินเขียด บางคนก็กินตามไผมัน บางคนก็กิน คางคกแม่นว่ายังกิน คันคาก แซ่บได้คันคาก มาลอกหนังปิ้งหอม งัดอัวก็แซ่บ มากินข้าวหน้า หน้าว่ะ เออ เรียกว่าหน้า ก็เอา กินบ่แซ่บไหม ฝนตกก็ซักผ้า ตากแดด แต่ข้าวเดียวก็แห้ง
ซักคู่มื้อผ้ากัน
ซักมื้อแล้วสุ่มคู่มื้อ
ตลอด
มาไหม ครับ
สบายดีพี่น้อง แจ่วนี่เป็นตาแซ่บอยู่บ่ตำ
แต่ปลาแดก บ่ได้ใส่บักนาว
เฮ็ดแจ่วส้มก็บ่กินหอย
บ่ได้บีบบักนาวใส่ลืม
เฮ็ดแจ่วส้มเขาบ่ใส่ในนี่ได้
เฮ็ดแจ่วส้มเขาก็แจ่วเป็นน้ำปลาบ่ แล้วไง เขาก็ใส่บักนาวแล้ว ปลาแดกบักนาวใส่ก็แซ่บ
น้ำปลา นี่ให้ไทยนะ
ให้เจ้า
เอามาแต่เฮิงก็ได้
มาแต่เฮิงก็ได้ จะตั้งพาเขาเลย เดี๋ยวยันแล้วก็เขามานั่ง
ยังถังหนึ่ง แกงเลย
มาแกงกิน แกงไห่
กินซื่อๆ บ่ไล่แมงวันนะเจ้าเนาะ มันจื้อเยอะๆ อยู่
ได้อยู่ เราเป็นไง จะไม่มีเวลากินแบบนี้แบบนี้แบบ ไม่กินหรอก มันกินแต่เท่าไรไม่เคยกิน นั่นมันน่ะ ไข่ หมอ
เป็นชิ้นหมู
ขึ้นยังในทงยาง
รวมครับ มีแต่
ขึ้นยังในทงยาง
ศาสตร์มันก็มีแต่ปากศาสตร์ปากของนะ
กินงัว
เออเขาแบบปิ้งลืม ต้องแต่มันสื่อ แบ่งไปหากันเขาไปปิ้งเงินหนึ่ง กบนี่ประมาณนะงานนะ กบเป็นผีเสือเดือนงาน มัน
เว้าอยู่ตลอดเนาะประมาณก็ประมาณ
เสร็จแล้วก็ประมาณ ตัวยังไง ตัวยังไง ก็ไม่ไข่ หนักตัว ไม่แซ่บ อยากกินตัวยังไง
เท่าใดหอยเจ้าซื้อนะ
30,000 โลหนึ่ง
เดี๋ยวฝนตกแห้งไปเก็บอยู่น้องนะ
ซื้อในจอก
เก็บเอา
เจ้าหาเขาไม่ได้บ่ล่ะ เฮาก็เฮ็ดนำกันกับหมู่ เงินของเฮาผู้เดียว <laughs> อีจอก
หอยนี่ได้เฮ็ดกับกระหมู
เก็บนำกันกับหมู่ขายปันกัน คนหอยเฮาผู้เดียวซื้อให้เจ้าอยู่เอ้ย อีจอก มันคือคุณเหรอ มันก็ว่า
ให้ไปเก็บน้ำมันนะ
เดี๋ยวห้อยหกถุง เก็บ ถุงละ30แสนปลายเนาะ
ไปเก็บทางใดคือได้หลายแท้
เก็บของหน้าหน้า โอ้น้ำฝนตกลินเนี่ยปลามันบืนเนี่ยมันออกเลย หอยนี่มันออกแล้วฝนตกลิน
น้องอันนั้นเด้หมองเขาไปเก็บปีกายนี่ ขึ้นได้ของคนตกลินนะ
น้องตัวไหน
หักทาง
ฮะ
หมองเขาไปขุดจิโร่ ต้นขาม
อ่ะคลิปนี้ก็ ลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์ช่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า บาย